ย้อนกลับมาทางด้านพระองค์ท่านมังสุมา
ยังอยู่อีกเลย ลุกลุกลุกพงท่านลุกลุกดิลุก ลุก
อะไร
ลุก
จะให้ลุกทำไม
จะเอาที่
เอาที่เอาที่ทำอะไรอ่ะ
แต่งงาน
ฮะ จะแต่งงาน
ฮะ
โอ้จะรีบไปไหนเนี่ย อะไรไม่ทันไรจะแต่งงานมีเมียแล้ว
ทำไมอ่ะ
นี่ไปส่องกระจกเลยหนวดแกเพิ่งขึ้นตะหล่อมปะแหลมเนี่ย
นั่นแน่ ใครกันแน่ที่หลอมแหลม หม่อมฉันไม่ได้แต่งพระเจ้าค่ะ
สรุปใครแต่ง
พระองค์มาแต่ง
ฮะ จะมาสุมาแต่ง
ใช่
แต่งกับใครอ่ะ
แต่งกับองค์หญิงเอราวัณ
จะใหญ่ไปแล้ว มีแต่ที่ลาวัน
องค์หญิงที่ลาวัณ
แต่งกับที่ลาวัน
ใช่
แต่พูดจริงไหมเนี่ย
จริงๆ
จะจะบ้าได้ไง
ไม่ได้บ้าเป็นเบาหวาน
เถียงคำไม่ตกฟาก
ตกฟ้าก็หัวแตก
เดี๋ยวตกไปนู่นเลย
ตกทำไมคนไม่ใช่ลูกบอลเล่
เดี๋ยวถีบไปนู่นเลย
จีบมันเนี่ยไม่ใช่เขาเลยไบฟอร์แดดมาแล้ว
คุยกันดีๆจะแต่งได้ยังไงก็ในเมื่อที่ราวันสาปแช่งรามาสุมาแล้วก็เกลียดแล้วก็โกรธรามาสุมาขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ที่ราวันจะมาแต่งงานกับรามาสุมา
เป็นไปได้พระเจ้าค่ะเพราะว่าเราไม่ได้แต่งจริงๆเราแต่งกันหลอก
แต่งกันหลอกๆพูดแต่มันพูดง่าย
ๆใช่
มันจะเป็นไปไม่ได้หรอกคนถ้าโกรธถ้าเกลียดมันแต่งหลอกๆถึงไม่แต่งจริงๆก็เหอะแล้วแต่งหลอกๆมันแต่งยังไงล่ะ ไม่เคย
เราเดี๋ยวผมฉันเนี่ยเดี๋ยวทำพิธีเสร็จปุ๊บเนี่ยเรานำลำน้ำสังเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องส่งตัวขึ้นหอ
อะไรพูดอะไรนะ
รดน้ำสังเสร็จปุ๊บไง
เออ
เรารดน้ำสังเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ต้องส่งตัวขึ้นหองานจบแล้วใช่ไหมเดี๋ยวกระหม่อมฉันกับไอ้มังช่วยเนี่ยช่วยกันปิดประตูหน้าต่างเหลือพระองค์กับองค์หญิง ที่ลาวัน สองต่อสองพระองค์จะทำอะไรก็เรื่องของพระองค์เลย
พูดง่ายจัง อ๋อนี่ดูด้วยว่าคุยกับใครละมังสุมาไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่งหลอกๆยังไม่รู้เลยแล้วนี่ให้อยู่แค่สองคน แล้ว อยู่สองคน ทำไง ไม่เป็นว่ะ
ไม่เป็น ก็ รวบเลย เราก็รวบเลยพระเจ้าค่ะ
รวบเลย
ใช่
รวบยังไงอะ ไม่เคย
รวบแบบ แบบ
อะไรอะไร
เหมือนไม่ดูพ่อกับแม่บ้างล่ะ ดูไปเถอะ
ไม่ได้
อะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
พ่อเป็นเบาหวานแม่เป็นความดัน
โอ้ เป็นคนละโลก
ใช่
เดี๋ยวสอนให้
ไม่ได้ ลูกเขาโตแล้ว
สมมุติว่า นี่คือทิลาวัน
อ่ะ
นะ
พี่ลาวันตัวตันตึกเลย
นี่ คืออันเนี้ยไม่ใช่ทิลาวันเราแต่ตัวคงเท่านี้แหละ ทิลา
เขา
นี่มังสุมา
เขายัง
นะ
อืมแหมเป็นพระเอกซะด้วย
เอพอพอรดน้ำสังเสร็จปุ๊บเนี่ยพอปิดประตูหน้าต่างเสร็จปุ๊บเหลือสองต่อสองแล้วรวบเลย
เฮ้ย ตายเลย ถ้าเกิดรั่วไปรั่วมาแล้ว พี่ลาวัน พลิกมาทับนี่คงตายแน่เลย
ตายเลย ไม่ได้หรอกแรงผู้ชายเราดีกว่า
อ๋อเนี่ยที่ที่ทำให้ดูนี่คือรวบใช่ไหม
รวบเฉยๆรวบแขน
อ๋อ ได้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 
น่า
เลย
งั้นลุกเลยชอบเว้ยชอบ
เออเออ เออเชิญเสด็จพี่ค่ะ
รวบยังไงนะ ต้องอายกันไหม
อ่ะ
มังช่อ
อาย
มันต้องอายก่อนเนี่ยเพราะว่าเราไม่เคยใช่ไหมเราต้องอายอายก่อนอาย
ไม่ต้องกลัวพี่ค่ะ
เฮ้ยทำไงวะ
มังช่อ
แต่หลอกๆแป๊บเดียวก็กลับบ้านแล้ว
เออ ฉันจะใจคอไม่ดีแล้ว ยังไงยังไง อย่าลืมบอก เออโต๊ะจีนแน่รอด้วยนะ
อืมโต๊ะจีนมันต้องกลับที่หลังอยู่แล้ว
ทีหลังแน่นะ
อืมมันต้องเก็บโต๊ะอีกหลายอย่างเลย
นะ
เชิญเชิญด้านบน
เออ
นี่เขาไม่เคยว่ะ
อืม
เขาไม่เคย
ไม่เคยเลยเหรอ
เออเพราะช่วงนี้เขาไม่เคยโดนเลย
ช่วย
ไม่เคยโดนเอาอกเอาใจเลย
เออไม่เคยโดนถูกไม่ถูกตัวไงเออ
เออก็ไม่เคยโดนใครรักอ่ะ
โอ้งั้นเชิญไปค่ะเดี๋ยวคืนนี้ให้เขาจัดให้เลย
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลับหรอก
เชิญเชิญเชิญ ไอ้นี่เขาไปนั่งรอใคร ด้านบนด้านบนเลยด้านบนเลย
อง องค์หญิงจะเดินก็เดินมาเลยไม่ได้จะหันไปทางโน้นตลกนั่งอยู่นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวขำไง
จะขำตาย
เหรอ
เชิญเสด็จด้านบนพี่ค่ะ
บังช่อ
เฮ้ย
บังช่อ ข้าวหอที่แรกก็ทำไงอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวก็มอม ให้นั่นบอกส่งซิกให้แล้วกัน
ฮะ
องค์หญิงไม่เคยทำเลยใช่ไหม
เขา
ก็
เขาเคยเข้า
ก็
เรานอน
หอเคยเข้าหอเมื่อสี่สิบปีที่แล้วไงเลยลืม
อ๋อ อ๋อ
จำไม่ได้
นานจำไม่ได้
อืม
เอางี้ดีกว่าองค์หญิงอยู่เฉยๆเดี๋ยวให้ฝ่ายชายเขาทำเอง
เหรอ
เฮ้ย
อยู่เฉยๆเลย
เอาหมอนมาใบเดียวมึงเอามาสองใบทำไมเนี่ย
คนไม่เคย
ไหนอ่ะไปเดียว
แหมนี่ให้เกียรติชุดเจ้าสาวด้วยอุตส่าห์ทำสีขาวนะเนี่ย
อ๋อเจ้าสาว
มาเป็นหมอนข้างเลย
เออ เชิญเสด็จพี่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราเราเราจะไม่เคย
ด้านบน
ชอบไงฟูกดันหลบไงเลย
ใช่ไหม
นี่เนี่ยตรงนี้พี่ค่ะ
เรายังไม่เคยเรายังไม่เคยใช่ป่ะเราคงจะอายๆหน่อยแล้วก็แก้เขินได้เราบิดบิด
ก่อนจะรวบอ่ะ ก่อนรวบอ่ะนะ
เออก่อนรวบเราก็บิดบิดหน่อยโอ้ยอายจังเลย
บิดอะไรวะเนี่ย
อืม
อายจะบิดครับไปครับบิดครับบิดครับบิดดีครับบิดไป
พอหายอาย
หายอายปุ๊บรวบปั๊บ
คือเราต้องความรักความกล้ารวบรวมความกล้า
อ้าว เรารวบรวมครับรวบรวมครับดีครับไปครับ
แหมบิน
รวบรวมปั๊บ
อ๋อ
คนนู้นครับ
นี่มันสนอะไรอ่ะ
จะโดนซะแล้วกู
นี่เรียบร้อยแล้ว
ตามนั้นนะ
เจ้าสาวเจ้าบ่าวต่างพิธี
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ครบเฮ้ยยังยังยัง
ไหน
พระสังพระสังไปเอามาเร็ว
ไม่เอาไม่เอามาดิ
เร็วเสียเวลาไปสิ
มึงไปดิ
ไอ้งายมาใช้เลยกูแล้ว
มึงน่ะต้องไป
กูเดินไปทั้งวันแล้วนะ
แหมมึงได้เป็นตัวไอ้ตัวผู้หญิงมึงก็ไม่ได้เป็นมึงจะมาเหนื่อยเหนื่อย
ไหน
เขาเปลี่ยนตัวกันก็ต้องนั่งพักบ้างอะไรบ้างอ่ะ
อะไรนะ โอ้
ไหน
ฮะ
อย่าลืมนะโต๊ะจีนโต๊ะจีนอย่าลืมนะ
รู้แล้วพระเจ้าค่ะ
รอเขาด้วยนะ
ได้เลยนะโอ้โห
ห่วงโต๊ะจีนจริงๆเลยองค์หญิงเนี่ย
กลัวไม่ได้กินเลย
เฮ้ยไปเอามาเร็วเสียเวลาดูสิ
เขาเกียบยังไม่ออกเลยรอให้รถตัวจีนรอ
ไปสิ
ไปมึงไม่เอามา
ไม่ไปอ่ะเฮ้ย ไม่ไปไม่ไป
ไม่ไปกูก็ไม่ไป
อ๋อแล้วใครจะไปอ่ะ
ไม่รู้หาเอาสิ
กูไม่ได้คุย